สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไร วันนี้เรามาทำให้ช่องฟรีทีวีหรือช่องหรือช่องดิจิตอลทีวีของประเทศไทยของเราเนี่ย หรือช่องที่มาจากกสทช สามห้าเจ็ดเก้า ที่เป็นระบบทีวีดิจิตอลซึ่งมันก็ดีอยู่แล้ว ซึ่งมันก็โอเคอยู่แล้วนะครับ แต่ทำไมวันนี้ผมต้องมาพูด สิ่งที่เราต้องรู้ในปัจจุบันเลยก็คือทีวี หรือว่าจอภาพที่เรารับชมกันทุกวันเนี้ย ทุกวันนี้ทีวีออกแบบมามีพอร์ตแลนด้วย ซึ่งพอร์ตแลนเนี่ย ก็เป็นพอร์ตหนึ่งร้อยเมก การเอาทีวีแบบนี้มาใช้งานจะใช้ได้ยังไง ด้วยเทคโนโลยีที่ว่าจะดูทีวีผ่านสายแลนได้อย่างไร ตรงนี้แหละ คือโจทย์ที่เราต้องมาดูกันว่าจะทำยังไง เทคโนโลยีไปถึงขั้นขนาด iptv แล้วนะครับ เราจะทำยังไงให้ระบบทีวีดิจิตอลเข้าไปอยู่ใน iptv ซึ่งทีวีทุกวันนี้ทุกคนต้องเข้าใจว่า ออกแบบมาเป็นพอร์ตสายแลนกันแทบจากทุกเจ้าทุกแบรนด์อยู่แล้วนะในทุกวันนี้เป็นทีวีที่เป็น Android Smart ที วี อะไรแบบนี้ดู Netflix ดู YouTube ในจอทีวีเครื่องเดียว แต่เราจะดู Live Streaming หรือ Live ที วี ได้อย่างไร โดยการที่เราเอาฟรีทีวี ช่องช่องทีวีดิจิตอลของประเทศไทยหรือช่องที่กสทชรับผิดชอบดูแลอยู่ณตอนนี้ เอาไปไว้ใน ระบบ iptv ได้อย่างไรให้ ทางผู้ใช้เนี่ย ซื้อทีวีมาสามารถดูทีวีผ่านพอร์ตแลนได้ เริ่มแรกเลย เราต้องมาทำความเข้าใจกับชุดห้องส่งก่อน แบบนี้ก็คือชุดห้องส่งแบบทีวีดิจิตอลณปัจจุบันนะครับ จะเห็น เสาอากาศ รับทีวีดิจิตอลมาผ่าน encoder encoder ก็จะจัดการและบริหาร ซอสต่างๆให้มาเป็นช่องรายการ สาม สี่ ห้า Mono Workpoint มาจัดเรียงช่องให้เราผ่าน booster เพื่อขยายสัญญาณ ผ่าน splitter เพื่อกระจายไปตามจุดต่างๆเนี่ยคือรูปแบบของไดอะแกรม ทีวีดิจิตอลณปัจจุบัน ซึ่งภาพที่ได้มาก็เป็น HD อยู่แล้ว ภาพคมชัด แต่ระบบสายภายใน เป็นระบบสายที่เป็น coax หรือ อาร์ จี หก อย่างที่ทุกคน รู้จักกันอย่างที่ วิศวกรหรืออะไรหรือวิศวกรหรือผู้ดูแล งานระบบออกแบบมาให้ซึ่งเป็นสาย coax อยู่แล้ว แต่ณปัจจุบันนี้ตึกใหม่ๆตึก renovate เทคโนโลยีสายต่างๆ เทคโนโลยี เรื่องของโครงข่ายเปลี่ยนไปแล้ว สาย coax แทบจะน้อยมากกลายเป็นว่า Big Data มันเริ่มใหญ่ขึ้นอ่ะทุกคนรู้จักคำว่า Big Data นะ ผู้ใช้มีความต้องการเยอะขึ้น Big Data ต้องใหญ่ขึ้น ดังนั้นสิ่งที่เรา จะเลือกให้มันรองรับกับ Big Data ได้ยังไงนะ นั่นก็คือสาย LAN กับสายไฟเบอร์ออปติกนะครับ ในเมื่อตึกเนี่ย หรือผู้ประกอบการเองเปลี่ยนไปแล้วไม่ใช้สาย coax แล้วเปลี่ยนไปใช้ในรูปแบบของสายแลนแทนในรูปแบบของสายไฟเบอร์ออปติกแทน ระบบดิจิตอลเนี่ยห้องส่งเนี่ย ยังคงเป็นดิจิตอลเช่นเดิมนะครับ เพียงแต่ว่า เราจะต้องเอาดิจิตอลทีวีสัญญาณดิจิตอลเนี่ย มาแปลงให้เป็นในรูปแบบของสายแลนและสายไฟเบอร์ออปติก ซึ่งการแปลงแบบนี้ จะต้อง ย้ายมาจากดิจิตอลทีวีให้ไปเข้าอยู่ในระบบของ iptv นะครับ ซึ่งจะต้องย้ายยังไงนะครับเนี่ยอย่างช่องรายการที่ผมให้ดูนะครับ อ่ะเห็นไหม อ่ะอย่างนี้ ช่องรายการให้ดูอย่างประเทศไทยเราเนี่ย นะอันนี้คือช่องรายการของประเทศไทยฟรีทีวีสามห้าเจ็ดเก้าของทางกสทชกสทชที่ดูแลอยู่ณตอนนี้ เป็นดิจิตอลทีวีถามว่าดีไหมดีอยู่แล้วแต่อย่างที่ทุกคนเข้าใจ งานระบบนะหากดีไซน์เป็นงานระบบเดี๋ยวนี้ตึกต่างๆออกแบบงานระบบให้เป็นมีเน็ตด้วยนะครับในตึกก็โครงข่ายก็เป็นสายแลนและเป็นไฟเบอร์แล้วนะครับ ดังนั้นน่ะทีวีดิจิตอลจะย้ายไปอยู่ iptv ได้อย่างไร นะพูดวนๆซ้ำๆอยู่นี่นะครับแต่ก็ต้องฟังนะฟังไว้เพราะว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนนะครับถ้าไม่เปลี่ยนตามก็จะ ไม่มีโน้ตฮาวให้นะครับอันนี้ถือว่าเป็น ความรู้แบบ ใหม่เลยนะ อ่ะเรามาดูกันนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมขอลบตรงนี้ก่อน อันนี้คือ solution ของ iptv ชุดนี้นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ encoder จากแบรนด์ PEA TV Digital Television นี่ยังคงชุดห้องส่งที่เป็นดิจิตอลอยู่นะเราเนี่ยยังต้องคงชุดห้องส่งที่เป็นดิจิตอลอยู่ encoder จะทำหน้าที่อะไร encoder ก็ยังคงเป็นดิจิตอล รับสัญญาณจากเสาอากาศภาคพื้นดินหรือช่องจากกสทชสามห้าเจ็ดเก้าฟรีทีวีนี่แหละ เข้ามาในตัว encoder encoder ทำหน้าที่ แปลงสัญญาณหรือ multiplex สัญญาณ ออกมา ออกมาให้อยู่ในรูปแบบของ ไอ พี นะครับในรูปแบบของ ไอ พี ก็คือสายที่สายสัญญาณที่เขาเรียกขา output สัญญาณขาออกที่ออกไปออกมาเป็นรูปแบบของสายแลนนะครับ ออกมาสายแลนเข้ามาปุ๊บ เข้ามาจอดที่ตัวไหนเข้ามาที่ core switch ตัวนึงเราต้องมี core switch ออกมา อ๋อสัญญาณในรูปแบบของ ไอ พี เนี่ย ไอ พี เนี่ยส่งมาในในโปรโตคอลที่เป็นโปรโตคอล ยู ดี พี นะครับ ซึ่ง ยู ดี พี เนี่ยรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันว่า ยู ดี พี คืออะไร Multicast คืออะไรแต่ผมจะอธิบายเรื่องของ solution ให้ก่อน นะส่งสัญญาณในเรื่องของ ไอ พี ส่งเข้ามาแล้วใน core switch ไอ ที เขาจะรู้อยู่แล้วว่า ระบบ network เนี่ยมันก็จะต้องมีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมอ่าแล้วมันก็ต้องมี gateway ตัวนึงนะ gateway gateway ทำหน้าที่ในการแจก IP ให้กับ client ต่างๆ หรือว่าสวิตช์ปลายทางนะครับที่จะใช้งานต่างๆนะครับ ซึ่ง core switch ก็จะทำหน้าที่บริหารในเรื่องของสัญญาณ อ่ายกตัวอย่างอ่ะพอร์ตที่หนึ่งอาจจะต้องเป็นในเรื่องของ พอร์ตที่หนึ่งอ่ะอาจจะเป็นในเรื่องของอินเทอร์เน็ตเข้ามาพอร์ตที่สองอ่า อ่าพอร์ตที่สองก็จะเป็นในเรื่องของ IPTV นะครับเอา IP มาเสียบนี้นะครับ ส่วนเข้ามาตรง สวิตช์ สวิตช์ต่างๆสวิตช์ตรงนี้สวิตช์สวิตช์ตรงนี้ต้องเป็นสวิตช์ถ้าทำในรูปแบบของ IPTV นะสวิตช์จะต้องเป็นสวิตช์ที่เป็น layer สองขึ้นไปนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ตามชั้น สวิตช์ตามชั้นต่างๆ ทีนี้สวิตช์ตามชั้น ก็จะกระจายไปยังห้องนะครับ ก็กระจายไปตามห้องห้องก็ห้องนี้เห็นไหมอันนี้คือห้องนะครับ นี่คือห้องในห้องก็จะมีทีวีอยู่ซึ่งทีวีก็จะมีพอร์ตแลนอยู่ เสียบสายแลนเข้าไปปุ๊บ แต่ผมต้องบอกเรียนอย่างนี้ทีวีเนี่ยท่านต้องดูว่าทีวีรุ่นไหนที่สามารถรองรับ multicast ได้รองรับในเรื่องของ เอช ที ที พี ได้นะครับทีวีก็ เดี๋ยวนี้เป็นพอร์ตแลนกันหมดแล้วแต่ว่าทีวีต้องเรียนบอกนี้ทีวีแล้วแต่เจ้าและแต่แบรนด์ที่เขาจะออกแบบมาเขาจะมี cloud ไว้อยู่นะครับตรงนี้เราต้องซื้อกับเราต้องซื้อลิขสิทธิ์หรือ license จากผู้ให้บริการทีวีเจ้านั้นๆถึงจะสามารถ ดูในเรื่องของ IPTV ได้นะครับตรงนี้มีค่าใช้จ่ายนะตรงนี้มีค่าใช้จ่ายแล้วแต่ว่าท่านจะไปติดต่อสอบถามกับคนอ่า owner ที่อ่าแบรนด์ที่เขาขายทีวีรุ่นนั้นๆนะครับแต่ท่านไม่อยากจะ จ่ายในเรื่องของค่า cloud ทางไอทาง PEA ก็มีบล็อก set box set box ที่เป็น IPTV ให้จำหน่ายได้หรือ partner ของเราก็มีจำหน่ายให้ท่านนะครับซึ่งท่านก็ไม่ต้องไปสนใจว่าทีวีท่านจะเป็น จะเป็นอรองรับ UDP รองรับ HTTP หรือเปล่าไม่ต้องไปสนใจ ท่านใช้กล่อง set box ไปแทนได้เลย วางไว้ตรงนี้ต่อสายทีวีเข้าไปท่านจะใช้ทีวีรุ่นไหนก็ได้นะครับระบบของท่านจะเป็น IPTV แล้วนะครับ ชั้นต่อไปนะครับอ่าอ่า service ต่อไปอาจจะมีเป็น AP ตัวหนึ่งอยู่ในห้องนะครับ AP หนึ่งตัวอยู่ในห้อง AP ตัวเนี้ย ก็สามารถที่จะ ได้ service สองอย่างคือเน็ตด้วย เล่นเน็ตได้ด้วย เล่น IPTV ได้ด้วย นะครับ คือในหนึ่งห้องเนี่ยมีทั้งเน็ตให้ Wi-Fi ให้มีทั้งดูทีวีผ่านสายแลนได้นะครับ นะอันนี้คือ solution โดยคร่าวๆของ IPTV ส่วนในเรื่องของการ config config อ่าในเรื่องของการ config อ่าการ manage switch ต่างๆ ในเรื่องของการตั้งค่านะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดเชิงลึก ซึ่งถ้าผมพูดในคลิปนี้มันจะยาวนะครับ แต่ concept เนี่ยคร่าวๆคือประมาณนี้ หากท่านใดที่สนใจจะเรียนรู้ หรือสนใจที่จะมาเห็นจับกับอุปกรณ์จริง ๆ เลย ให้ ติดต่อมาทาง PEA นะครับ ต้องเรียนบอกนี้ทาง PEA เนี่ยให้ concept ให้ท่านได้ แต่ทาง PEA ได้จับมือกับทาง partner ให้ทาง partner ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ IPTV ที่ทำระบบนี้มาอยู่แล้วนะครับ ท่านสามารถไปลงทะเบียนกับทาง partner ของเราได้ ลงทะเบียนเรียน ให้รู้วิธีการ config ให้รู้อุปกรณ์จริงๆว่าทำงานอย่างไร การทำงานระบบ ไอ พี วี ต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง และเรียนรู้กับโครงข่ายด้วยนะครับโครงข่ายอะไรโครงข่ายสายสายแลนนะครับโครงข่ายสายไฟเบอร์ออปติกจะมีการคำนวณในในเรื่องของอ่าถ้าเป็นแลนนะครับจะมีการให้รู้ในค่าของ traffic ของสัญญาณด้วยนะครับเวลาเราจะเช็ค สัญญาณกระตุกสัญญาณมามาให้หายสัญญาณมาไม่ดีเราจะเช็คเครื่องมืออะไรเช็คเราจะดู traffic ยังไงนะครับ ส่วนในเรื่องของอสายไฟเบอร์เราจะเรียนรู้ในเรื่องของค่า loss สัญญาณต่างๆอุปกรณ์แต่ละตัวรับสัญญาณได้กี่ ดี บี ถึงสามารถที่จะทำงานได้ตัวนี้ท่านต้องมาเรียนรู้กับทาง partner ของเรา ท่าน สนใจลงทะเบียนเดี๋ยวจะฝาก ลิงก์ไลน์ไว้สนใจ ก็ลงทะเบียนมาเรียน ถ้าผมอธิบายในคลิปนี้มันจะยาวมากและมันจะมีในเรื่องของคำศัพท์ช่างเอ่ยในเรื่องของการ setting เอ่ยในเรื่องของการใช้อุปกรณ์แต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์ใช้อะไรบ้างใช้รุ่นอะไรบ้าง อุปกรณ์จะต้องเป็นสวิตช์ layer สองอะไรแบบนี้มันต้องอธิบายยาวนะครับ แต่โดย concept IPV คร่าวๆคือประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็ หากจะรู้อยากจะรู้ solution นี้ให้ลงทะเบียน แจ้งชื่อมานะครับใน ไลน์ หรืออยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาใน ไลน์นะครับ concept โดยประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ